สอนวิธีเพิ่มค่า Lucky ฉบับไม่ลับกันครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ผมกันสักหน่อยนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ยอดวิวตกกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้วิธีการดูค่า Lucky เพื่อนๆสามารถครับดูได้ครับตรงบริเวณ spawn ออกมาตรงนี้เองนี่จะบอกครับถึงค่า Lucky ของเรา หรือถ้าใครครับไม่อยากมาเช็คตรงนี้ก็สามารถไปที่ Setting ครับและ Stat เลื่อนลงมาครับตรงนี้ได้เลย ซึ่งค่า Lucky สูงสุดณเวลานี้อยู่ที่ สิบห้า นะครับผมและค่า Lucky มีความสำคัญยังไง แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีค่า Lucky ที่สูงนะครับผมมอนนะครับหรือพวก brainrot เหล่านี้ที่เดินออกมาแต่ละทีเราก็จะมีโอกาสเจอตัวดีๆ นั่นเองครับ และวิธีเพิ่มค่า Lucky ครับณเวลานี้ครับมีอยู่ สาม วิธีคร่าวๆด้วยกัน เริ่มครับวิธีที่มีประสิทธิภาพและเพิ่มได้เยอะมากที่สุด คือการเพิ่ม damage ครับบนแปลงของเรายิ่งนะครับแปลงพืชของเราเนี่ยมี damage ที่สูงเท่าไหร่ครับค่า lucky ของเราก็จะสูงมากขึ้นตามเท่านั้นนะผมและวิธีที่สองนะครับผมเป็นวิธีใหม่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ทุกครั้งครับที่เราสามารถฆ่า dragon ได้หรือบอสมังกรได้ครับทุกครั้งที่เราฆ่าได้นะค่า lucky ของเราครับจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมซึ่งสามารถ stack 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 ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมจนอยู่ที่ สิบห้า lucky ด้วยกัน ซึ่งจะไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่า สิบห้า lucky แล้วครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมไม่มีตัว damage ที่มากพอในการฆ่ามังกรก็จะไม่ได้รับ stack นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนั้นนะครับผมและวิธีที่ง่ายที่สุดครับไม่มีตัว damage ไม่สามารถฆ่ามังกรได้ฟาร์ม stack เก็บ ศูนย์จุดหนึ่ง เรื่อยๆไม่ได้ง่ายที่สุดครับคือเติมเงินครับ เติมเงินนี่คือจบทุกอย่างเลยนะครับแต่ต้องขอย้ำว่าการเติมเงินเหล่านี้ไม่ถาวรนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่า boost เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็จะได้แค่ สิบห้า นาที หรือน้ำยา lucky ตรงนี้ก็แค่ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นนะแก้ปัญหาด้วยเงินได้แต่ไม่ถาวรนะครับผม